ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระวินัย กนฺตวีโร ประธานสงฆ์สำนักสงฆ์ดอยช้างงูแม่สาย ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ในขณะนี้อาตมาภาพพร้อมทั้งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีดำริมีความคิดในการสร้างพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี เพื่อจะประดิษฐานบนพื้นที่สำนักสงฆ์ดอยช้างงู ที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การสร้างอาตมาพร้อมชาวบ้านพร้อมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกำลังได้สร้างพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ที่สำนักสงฆ์ดอยช้างงูได้สร้างนี้นะก็สร้างมาตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. 2567 เรื่อยมา จนมาถึงปัจจุบันนี้พระบรมธาตุองค์นี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 45 เมตร ความสูงของยอดพระเจดีย์อยู่ที่ 72 เมตร พระบรมธาตุองค์นี้จะมีจำนวนชั้นที่ไว้ใช้นะทำประโยชน์อยู่ 6 ชั้น ชั้นที่ 1 จำลองป่าหิมพานต์ชั้นที่ 2 เป็นระเบียงรอบใช้ ทำพิธีประกอบกิจในทางพระพุทธศาสนาชั้นที่ 3 เป็นพื้นที่ในการทำสังฆกรรมต่างๆชั้นที่ 4 ใช้ เป็นพื้นที่บอกประวัติเรื่องราวของรัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 5 จัดทำเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป ที่สำคัญในเมืองไทยที่ได้รับมาชั้นที่ 6 เป็นที่ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่เราได้มาจากประเทศเนปาล รวมทั้งพระอัฐิธาตุของครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพื่อเป็นการกราบไหว้สักการะบูชาของทวยเทพเทวาทั้งหลายจะใช้ทำสังฆกรรมด้วยรวมทั้งจะได้เป็นที่ฝึกหัดปฏิบัติธรรมกรรมฐานศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเรา จึงเป็นที่ประจักษ์ว่าการที่เราสร้างพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมานี้เพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งได้เป็นที่ สืบทอดพระพุทธศาสนาของเราให้จนครบ 5,000 ปีไปได้ตอนนี้ทางสำนักสงฆ์ดอยช้างงูยังขาดนะจตุปัจจัยในการก่อสร้างอีกเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นแล้วนะก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะร่วมใจกันสร้าง บุญบารมีอันยิ่งใหญ่นะเพื่อจะประกาศพระศาสนาสืบทอดพระศาสนาจนครบ 5,000 ปี อาตมาภาพและพร้อมทั้งชาวบ้านพร้อมทั้งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้กำลังร่วมด้วยช่วยกันในการก่อสร้างเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองนะเพื่อความผาสุกเพื่อความเจริญในชีวิตพร้อมทั้งครอบครัวให้เจริญยาวนานสืบต่อไป จึงหวังว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะจะมองเห็นประโยชน์จะมองเห็นการสร้างบารมีใหญ่ในครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้นะร่วมใจนะช่วยกันเพื่อต่อเติมเพื่อเสริมให้พระบรมธาตุของเรานี้ได้สร้างสำเร็จในเวลาอันไม่ช้านี้ก็ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยโดยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็ขอให้จงอำนวยอวยชัยให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญอาตมาขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบารมีด้วยกันจารึกชื่อไว้แห่งตนสร้างกุศลแทนใจสร้างบุญด้วยความดีสร้างบารมีที่สำนักสงฆ์ดอยช้างงูแม่สายสาธุเจริญพร